หลายคนถามว่าต้องใส่แหวนนิ้วไหนคะครูเอ้ยต้องใส่แหวนฝั่งไหนทุกคนคะเอาจริงๆแล้ว,วใส่ฝั่งไหนก็ได้นะคะแหวนใส่ฝั่งไหนก็ได้แต่ให้ใส่ได้ห้ามขาดเลยคือนิ้วชี้กับนิ้วคือห้ามขาดเลยคือนิ้วชี้ถ้าสมมุติคุณใส่นิ้วชี้คุณต้องใส่นิ้วกลางเพื่อไม่ให้เงินล้วนไหลนะคะถ้าคุณจะใส่นิ้วนางคุณก็ต้องใส่ควบกับนิ้วกลางแต่นิ้วชี้คุณก็หายไปถูกไหมเพราะจริงๆถ้า คนที่ทําอะไรสําเมร็จอะคะ่ะต้องมีแหวนนิ้วชี้บ่งบอกถึงการทําอะไรแล้วประสบความสําเมร็จเหมือนเราเป็นผู้นําหรือทําอะไรก็จะสําเมร็จง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นครูค่ะจะใส่แหวนนะนิ้วชี้ก่อนนะคะใส่แหวนนิ้วชี้อประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่นิ้วกลางนะคะใส่นิ้วกลางเสร็จแล้วก็ใส่นิ้วนางค่ะเห็นไหมครูก็จะใส่แหวนประมาณนี้นี่ค่ะ ะะทุกวันก็จะใส่แบบนี้เพราะว่าทุกคนทําไมเขาต้องใส่ถ้าจะใส่นิ้วชี้ต้องใส่นิ้วกลางด้วย mm. เพราะว่าเขาห้ามมีรูนะคะเ mm. ขาห้ามมีรูเขาให้ใส่เพื่อ mm. เพื่อ,อป้องกันเงินล่วไหลนะคะเพื่อป้องกันเงินล่วไหลเราจึงต้องใส่แหวนสองนิ้วแต่ถ้าเราใส่นิ้วกลางพร้อมเป็นแหวนมั่น mm. นะคะเราก็ต้องใส่นิ้วกลางด้วยเพื่อไม่ให้เงินล่วไหลแล้วยิ่งเป็นแหวนมั่นด้วยเพื่อไม่ให้สามีนอกใจค่ะทุกคนนะคะเขาจึงนิยมใส่ แหวนสองนิ้วเพื่อไม่ให้มีรูโอเคนะแต่ถ้าหากว่าเราทำงานออนไลน์เราทำงานเรา,าเหมือนทำงานแล้วอ,อยากประสบความสำเร็จอยากให้คนเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจอยากให้คนแบบอะไรเราอะค่ะให้เราใส่สองนิ้วชี้แบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแหวนมั่นด้วยแหวนแต่งงานด้วยก็ใส่3ามนิ้วแบบครูนะคะเนี่ยค่ะใส่แหวนแต่งงานใส่นิ้วกลางแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะแบบนี้คือสามีก็จะไม่ไปไหน <c oughs> เป็นความเชื่อนะแอบบอกแอบบอกนะคะ, <c oughs> ะสามีไม่รั่วไหลเงินไม่รั่วไหลโอเค <c oughs> สามีไม่ล่วไปไหนนะคะ <c oughs> โอเคไหมใครที่สามีรั่วไหลนะคุณต้องใส่นิ้วก,กางช่วยไม่ให้มีรูแล้วใครที่เงินรั่วไหลนะคุณก็ต้องใส่แบบอย่างนี้สองนิ้วแบบนี้นะคะไม่ให้ไม่ให้มีรูแบบนี้โอเคไหมเออนี่เอามาบอกกันเลยทีเดียวนะคะ <c oughs> สําหรับการใส่เครื่องประดับ